มา
ตอนเขาคุยกับกูเขาไม่เห็นรายงานมึงเลยวะ
ฉันจะปุยแล
เออต้อนที่เขาแอบแซบอะไรเงี้ย
วทุกคน เราต้องหัดใช้ชีวิตตอนเช้าบ้างนะ
บอกแล้วเนี่ย
เข้าใจปะ บอกตัวเองหนึ่ง ใต้ต้นมะกอกดีกว่า ชึบ เพลงกล่อมนอนเหรอ เอาให้หลับไปเลย วันนี้เราร้องตามคนอื่นดีกว่า ไม่ร้องเป็นแบบ โฟกแล้ว โอเคไหม เพราะว่า เดี๋ยวร้องบ่อยแล้วจะเบื่อ แค่นั้น นี่ฟีลกู๊ดดีกว่า มาต่อยกัน ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย และหาที่นั่งดีๆเพื่อจะมีคนข้างกาย เวลานี้ก็มีเพียงฟ้าที่เปลี่ยนสีไป ทอดยาวเหลือเกิน หัวใจ เพลงสนุกพอไหมจ๊ะ รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านครับผม
อา จ่ายค่าเน็ตแป๊บนึง
ก็ขึ้นและเดินขยับจนติดกับชิดหน้าตา เวลานี้ก็มีเพียงเราที่อยู่ใกล้กันกับชิดจนสัมผัส เธอนั้น ไป ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้ยืนห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินอาจทำให้ ลอยไปที่ไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ เพราะเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้
ลองรู้จัก
พูดทักและทายกันเบาๆกัน เธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม พูดยากเกินไป โอ้เธอ สวัสดีครับทุกท่านมองตรงไปจะเห็นดวงดาว
นับตลอดวินาทีนี้คงใกล้จะ
เข้าหน้าหนาว
สิ่งที่สัมผัสได้จะเกิดขึ้นในตอนเช้า
ความสุขทุกทั่วหน้าจะติดตัวไปกับเราอะไรสักอย่าง ไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา
เขาขึ้นและเดินขยับ
จนติดกับชิดหน้าตา
เวลานี้
ก็มีเพียงเราที่อยู่ ใกล้ กัน ชิดจนสัมผัส เธอนั้น รักนะ
ฉันคิดว่ามันคงดี
รักนะเฮ้ย
เราได้ยืน
ห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปที่ไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ เออรักเหมือนกันเว้ย
ฉันคิดว่ามันคงดี
เราได้
ลอง
รู้จักพูดทักและทายกันเบาเบากายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม
มันคง
พูดยากเกินไป
โอ้
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีนะ
กัปตันวลิศลา
ผมกัปตันด้ง
ท่านกำลังเดินทางไปกับรถไฟสายวัชราวลี
เดินทางไปกับรถไฟสายแคลีดำ
ข้างหน้าครับเขาใช้เวลาอีกไม่นานไม่เกิน15 นาทีจะล่อนจอดบนดวงจันทร์ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความสบายใจมากรถไฟพิเศษขบวนนี้มีวัชราวลี
คงดีถ้าเราได้
ยืน
ห่างๆโดยไม่ชิดจนเกินไปอาจทำให้ใจลอยไปที่ไหนถึงแดนดินใดที่ไหน
ก็ไม่
ได้เตรียมดวงใจ เหตุการณ์นี้ฉันคิดว่ามันคงดีถ้าเราได้
ลองรู้จักพูดจักและใจกันเบาเบาข้างกายเธอ
คนที่ไหนเธอไม่
มีแฟนใช่ไหม
เจอถ้าไม่ตาย
พูดยาก
เกินไป โอ้เธอเธอ ฝันดีครับ ทุกคนเจอกันในอีกไม่เกิน2 วันข้างหน้าไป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 ได้ทำดีไซน์เลยเอาไว้ให้ดูนะคะ ทุกคนเจอกันนะ ปิ๊งปิ๊งนะ